สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟนะครับ รถหมดสัญญาเช่านะครับ วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังบางนานะครับ ด้าน นี่ด้านหน้าของออฟเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวไบเทคนะ ก็คือ เป็นแทบจะข้ามเนี่ยครับ ข้ามรั้วไปก็เป็นไบเทคแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะครับ ที่โกดังบางนานะครับ ก็ติดติดกับก่อนถึงสี่แยกบางนานะ วันนี้นะครับออฟ มีรถที่น่าสนใจมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นเจ้า Isuzu นะครับ นี่ เป็นตัว Spark นะครับ เรียกได้ว่าเป็นหัวเดี่ยว แต่ว่าที่พิเศษก็คือมันเป็นตู้ทึบด้วยนะครับ ตู้ทึบแบบนี้อลูมิเนียมนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ลูกค้าปี อ่ารุ่นนี้มันจะมีปี ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งอ่าล็อตนี้เขาจะเอาออกมาประมาณ สิบห้า คันก่อนนะครับ สิบห้า คันคือความหมายคือมันมันมีรถประมาณ สามสิบ กว่าคันนะครับ ก็ ทยอยทำเขาเรียกได้ว่าทำราคานะครับ ที่ว่าตรวจเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วออกมาก่อนประมาณ สิบห้า คันนะครับ มี ปี ยี่สิบสาม นะครับซะส่วนใหญ่แล้วก็มีปี ยี่สิบสี่ สัก สัก สามสี่ คันนะครับ ก็ นะครับ ลูกค้าสามารถดูปีดูเลขไมล์ได้นะครับ นี่อย่างคันนี้ที่ออฟมารีวิวจะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะ ปี ยี่สิบสาม นะครับ ถ้าเป็นปี ยี่สิบสี่ เนี่ยตรงอ่า กระจังหน้าของกันชนเนี่ยมันจะเป็นริ้วๆเหมือนเหมือนรังผึ้งนะครับ มันจะเป็นเหมือนรังผึ้งนะ เดี๋ยวออฟเอา ยี่สิบสี่ มารีวิวให้ดูนะ นี่ ใครต้องการนะครับ ก็ ต้องรีบดูเลยนะครับ สิบห้า คันที่ออกมาเนี่ย แทบจะมีอ่าเซลล์เนี่ยแทบจะมีลูกค้าในมือกันอยู่แล้วนะครับ รถมันอ่าขายขายตัวมันเองได้ เพราะว่าอ่าเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ ลูกค้านะ นี่นะครับ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะครับ เป็นเลขไมล์แท้แน่นอนครับ การันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมเกาะไมล์นะ เพราะว่าเนี่ยครับ เห็นไหม มันก็มีการเข้าเช็คศูนย์ maintenance นะครับ เห็นไหม อ่า แปดหมื่นโล ต่อไปก็ เก้าหมื่นโลนะครับ อันนี้มันลูกค้าสามารถ recheck นะครับกับทางศูนย์ได้ก็คือมันออนไลน์หมดอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไป ค้นหาเลขตัวถังเนี่ยเพื่อไปแจ้ง ดูข้อมูลที่ศูนย์ Isuzu ได้นะครับ มันเป็นออนไลน์อยู่แล้วนะ นะครับ ปี ยี่สิบสาม นะ ลูกค้า นะครับลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันนะครับ ที่ออฟจัดจำหน่ายนะ เพราะฉะนั้นลูกค้าซื้อ กรณีซื้อเงินสดนะครับ ซื้อเงินสดเนี่ยจะเป็นลำดับที่สองเสมอนะครับ นี่ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ เดี๋ยวผมให้ดูหน้า สิบแปด นะครับ หน้า สิบแปด ก็ลง ข้อมูลในการเสริมแหนบให้แล้วนะครับ ลูกค้าก็สบายใจได้นะ เวลาที่เรา โดนคุณตำรวจนะครับเรียกนะครับ นี่ นะหน้าสิบแปดลงให้เรียบร้อยนะครับรถดัดแปลงรองรับอ่าน้ำหนักนะครับ และช่วงล่างนะครับนี่ ดัดแปลงเสริมแหนบนะครับ ก็ลงให้เรียบร้อยนะครับ ทุกคันเลยนะครับ ลูกค้าสบายใจได้ก็ใช้ไปประกอบกิจการได้เลยนะครับ ท่านใดที่แบบขนของขนอะไรอยู่แล้วนะครับ หรือว่าแบบ อ่าขนน้ำขน เอ่อขนมปังนะครับ ขน เอ่ออุปกรณ์นะครับทำมาค้าขายก็เอาไปใช้งานได้นะครับ ในเป็นวิทยุธรรมดานะครับ เล่นซีดีได้นะครับแอร์ก็ปกติเลยนะครับ นี่คันนี้มีกล้องก็แถมไปคันไหนมีกล้องก็แถมนะครับคันไหนไม่มีก็ก็ไม่มีนะลูกค้า เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกด้วย แล้วก็ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นกล้องที่ติดรถมาเราไม่ได้เอาไว้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ไม่มีสนิมแน่นอนนะครับ ช่วงล่างนะครับ คัสซีเดิมๆแบบนี้นะครับ ยางอะไหล่ครบๆนะ อ่า ล้อนะครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ตู้สวยจริงๆนะ ตู้ล็อตนี้สวยเลยแหละ ผมมองว่าตู้ล็อตนี้สวยเลยนะครับ เป็น ตู้อลูมิเนียมแบบนี้นี่ อึ๊บอ่ะนะครับ ประมาณสองเมตรห้า สองเมตรหกนะ ประมาณนี้นะครับอ่า แล้วก็ตู้อลูมิเนียมของล็อตนี้ประมาณเกือบสามสิบคันน่ะแทบจะสวยหมดเลยนะครับ ไม่มี รอยขูดรอยแบบ เอ่อบางทีเราขับเนาะแบบข้างบนหลังคามันอาจจะมีรอยบุบรอยขูด อ่าข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะ อันนี้ไม่มีเลยนะครับ ไฟเฟยอะไรติดครบนะ ก็สวยๆครับ ล็อตนี้จะไม่ได้มีรีโวนะ เดี๋ยวเผื่อลูกค้าเข้าใจว่ามีรีโวมีเป็นอีซูซุทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นอีซูซุทั้งหมดเลย ให้ดูห้องเครื่องกัน อ่านี่ครับ น็อตเดิมๆเลยนะครับไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีรอยรูดนะครับของอ่าอุปกรณ์ถอดอะไรเลยก็แล้วแต่นะครับฝาเดิมๆนะครับนี่ครับ นี่นะครับ แก้มขวาเดิมๆคานหน้านะครับ นี่คานรับฝากระโปรงหน้าเดิมๆเลยนะครับอันนี้จะยังไม่ได้ทำการปรับสภาพรวมถึงการเคลมนะแล้วก็อ่า detailing นะครับนี่แผ่นเพจนะครับตรงครบนะ นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ สวยๆนะ แบบนี้เลย ก็ ตัวนี้เนี่ย นะครับจากดูจากร่องรอยอ่ะบางทีแทบจะไม่ต้องเคลมเลยนะเพราะว่ามันเป็นปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนาะออฟดูรถหลายๆคันแล้วร่องรอยตามการใช้งานค่อนข้างน้อยนะ นะครับจริงๆแล้วอย่างเงี้ยลูกค้าสามารถที่จะ ล้าง นะครับ detailing ก็คือเดี๋ยวออฟทำให้นะครับล้างช่วงลงช่วงล่างห้องคงห้องเครื่องทำความสะอาดภายในห้องโดยสารรวมไปถึงอ่าในส่วนของตู้อะไรให้เรียบร้อยนะครับก็ สามารถที่จะรับรถได้เลยในกรณีซื้อสดนะครับนี่ เป็นแบบนี้นะ ของออฟนะครับ ถ้าซื้อสดไม่มีบวก VAT แล้วนะความหมายนั่นก็คือสมมุติว่าคันนี้สามเก้าสี่ สามเก้าเก้านะครับ ราคาเนี้ยก็ ถ้าลูกค้าตัดสินใจซื้อสดนะครับก็มี ค่าโอนนะครับเข้าบริษัทอีก สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับในส่วนของราคาตัวรถเนี่ยสามเก้าสี่ สามเก้าเก้าเนี่ยไม่มี VAT แล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือไม่มีบวก VAT นั่นเองนะครับซื้อสดแล้วก็เป็นลำดับที่สองด้วยนะแต่ถ้ากรณีที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับลูกค้าถ้าบางทีลูกค้าเป็นการจัด ในรูปแบบนิติรูปแบบบริษัทก็จัดได้นะ เป็นบุคคลถ้ามีรายได้ชัดเจน เดินบัญชีนะครับ เครดิตดีนะครับก็สามารถที่จะ ออกได้เช่นกันนะครับในนามบุคคลนะหรือว่าในส่วนของนิติบุคคลนะครับออกได้หมดนะครับเพียงแต่ว่ารถประเภทนี้ อาจจะ ต้องมีดาวนิดนึงนะครับอาจจะเพราะว่าบางทีเนี่ย ยอดจัดไฟแนนซ์อาจจะไม่ได้เต็มสมมุติว่าคันนี้มันสาม สามเก้าสี่ สามเก้าสี่เนี่ย ยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยทำไมถึงไม่ให้เต็มเพราะว่ามันมีอ่าพูดตรงๆครับมันมันมันมีการดัดแปลง อ่าในส่วนของการลงเล่มหน้าสิบแปดซึ่งการดัดแปลงมันถูกต้องก็จริงแต่ว่าในส่วนของการจัดไฟแนนซ์เนี่ยนะครับอ่า เกือบจะทุกไฟแนนซ์แหละนะครับอาจจะได้ยอดจัดไม่เต็มเนื่องจากอ่ามีการดัดแปลงบรรทุกเสริมแหนบอะไรอย่างนี้นะครับก็สามเก้าสี่ อาจจะได้ยอดจัดสัก อ่า สาม สาม แสนสามห้าอย่างเงี้ยครับคือลูกดาวลูกค้าอาจจะต้องมีการวางดาวสักนิดนึงนะครับสำหรับรถประเภทนี้ถ้าในกรณีที่จัดไฟแนนซ์นะครับอ่าอันนี้เราก็พูดเผื่อไว้นะอ่าพูดเผื่อไว้ถ้ามันสามารถจัดยอดเต็มได้ก็ดีนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นจะต้องอ่าเผื่อตัวเงินดาวไว้บ้างนะครับเพราะว่าก็ก็ อ่าหลายเคสอยู่นะครับคันนี้อ่ารุ่นแบบนี้จะต้อง ในส่วนของตัวที่มีการดัดแปลงนะครับอ่า ลงหน้าสิบแปดเนี่ย บรรทุกเสริมแหนบอะไรพวกเนี้ย นะครับก็ จะได้ยอดจัดอาจจะไม่ได้ cover กับกับอ่าราคาขายก็อาจจะมีดาวสักเล็กน้อยนะครับก็เผื่อไว้อันนี้แจ้งเป็นข้อมูลนะครับแต่ถ้าซื้อสดก็คุ้มอยู่แล้วครับซื้อสดทุกอย่างมันลงเล่มให้หมดอยู่แล้วแล้วก็อ่าไม่มี VAT ด้วยแล้วก็พอลูกค้ารับรถไปนะครับประมาณ อ่ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ ทางบริษัทโอนเล่มให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะส่งเป็น อี เอ็ม เอส ไปให้ลูกค้านะครับ เพราะลูกค้ามั่นใจแน่นอน เพราะว่าเวลามาดูรถเนี่ยก็มีสถานที่จริงรถจริงนะครับ แล้วก็รูปแบบบริษัทอาคเนเนี่ยลูกค้าสามารถ search ใน Google ได้เลยนะครับ ก็ไม่มีมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ ก็ รอเล่มได้เลยนะครับ สบายใจนิดนึง แต่ว่ามันไม่เหมือนเต็นท์ที่ว่าเราได้รับเล่มเลย เวลาเราซื้อสดเรามีสัญญาซื้อขาย แล้วก็ในส่วนของ เล่มเนี่ยเขาอยู่กับตัวเลย แต่ว่าของออฟเนี่ยเล่มอ่ะตอนนี้ยังชื่อเป็นชื่อบริษัทนะครับ บริษัทอยู่สำนักงานใหญ่เล่มทุกเล่มจะถูกจะอาจจะเก็บอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงแล้วอ่ะออฟก็อ่าจะมีเรื่องนิดนึงที่อาจจะยังไม่ได้เล่มเลยนะครับ ก็แต่ถ้าลูกค้าเคยซื้อขายกับออฟอยู่แล้วก็ชัวร์ว่าได้รับเล่มแน่นอน อาจจะได้สักประมาณอ่า สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ ยังไงแล้ว ลูกค้า อดใจนิดนึงนะครับ ได้เล่มแน่นอนนะ โอเคนะครับ ใครสนใจนะครับ หัวเดี่ยวตู้ทึบที่เป็น Isuzu D-MAX Spark เครื่อง หนึ่งจุดเก้า แบบนี้นะครับ มีปี ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ นะ ประมาณ สิบห้า คันนะครับ เลขไมล์อ่ามี สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะครับ ราคาก็อย่างที่เขาบอกครับ เริ่มต้นกันไป แล้วก็ถึงอ่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากทราบข้อมูลทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ อยากทราบเป็นข้อมูลเรื่องซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ แต่ยังรอการตัดสินใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ แต่ส่วนมากแล้วลูกค้าที่ทักทายเข้ามาส่วนใหญ่เขาจะตัดสินใจซื้ออยู่แล้ว อยู่ที่ว่าจะซื้อเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็มั่นใจได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์แน่นอนนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เดี๋ยวออฟเอาปี ยี่สิบสี่ มารีวิวให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ